สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มาอีกแล้ว มาต่อ
มาอีกแล้ว
มาต่อจาก EP ที่แล้ว
แม่น
มื้อนั้นเฮาเว้าฮอดใดเฒ่า
ฮอดใดติ เริ่มต้นใหม่โลดเป็นหยังล่ะเฒ่า
อะดี เอา เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ก็คือว่าเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับผม แต่งงานกัน พ.ศ. 2545 เฮ็ดนาอยู่ 2 ปี เฮ็ดปี 2545 กับปี 2546 นาแม่เฒ่านี่เนาะ แม่นบ่
เออ ก็นาแม่เฒ่า
นาแม่เฒ่า นาบ่ได้เซาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นหนี้ 20,000 วะ <laughs> โอ้ยตาย ด้วยความที่ว่าเป็นหนุ่ม
เบิ่งดิ เอาขึ้นมากะบ่เกินบ่แก่นแม่นบ่ เต้นสักจึกเลยแม่นบ่
สักจึกเลย คือว่า
ย่านเว้าบ่จบง่าย
เป็นคนที่ว่าหนุ่มไฟแรง ตอนนั้นก็คือว่ามีกำลังวังชากันนะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง จ้างคนดำนาเนี่ย 50 คนแล้วมื้อเดียวเลย บ่าย 3
เอาเครื่องบินมาพาข่อยไปขี่แหน่เด้อเฒ่า
ตาย แต่มันมักเครื่องบินเนาะเจ้านี่เนาะ
ก็อยากขี่
มักแหงนเบิ่งเครื่องบินว่าเจ้านี่ บาดนี้ก็เลยเป็นหนี้ 20,000 เฮ็ดไร่เฮ็ดนา จักว่าเฮ็ดท่าใดบุ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นหนี้ 20,000 เลยเนาะ
<laughs>
ก็เลยเข้ากรุงเทพฯ เลยว่าบ่ไหวแล้วนะ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งเป็นหนี้ เข้ามากรุงเทพฯก็มาเฮ็ดงานโรงงาน โรงงานหยังเฒ่า
โรงงาน
เออ โรงงานแถวๆ ในเมืองพุ้นล่ะ
หลายโรงงาน
หลายโรงงาน ผมโดดเข้าโดดออก
เข้าออก เข้าออกอยู่ บ่เป็นหลักเป็นแหล่งปานใดแต่กี้ค่ะ
คือว่าเป็นคนที่บ่ค่อยมีหลักมีแหล่ง <laughs> ลูกก็บ่มีเด้เนาะ ว่าหั่นเนาะ
บ่แล้ว ตอนนี้
ก็เลยแบบว่าบ่ได้หยัง กินสืบมื้อไปพอ บาดนี้เฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมา บาดนี้คิดอยากขายของพี่น้องเอ้ย
ยายนี่ลาวมักขายของแต่กี้ไปเฮ็ดงานอยู่เห็นรถก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ
มักขายของ
นี่ลาวมักหลาย
อยากขาย
อยากขายๆ
อยากได้สูตรก๋วยเตี๋ยวป๊อก
อยากขายจังซั่น ลาวมักแต่ใดพัดใด
อยากขายก๋วยเตี๋ยว อยากขายคอหมูย่าง
มานี่ก็เลยมีลูก
เออ มีลูก
ก็เลยได้ขึ้นมาอยู่บ้าน
แม่น
พากันขึ้นมาอยู่บ้าน
โอ้ย ขอโทษนะครับ ช่วงนี้ไอ
มีลูกได้ 6 เดือนบ่ ก็เลยขึ้นมาอยู่บ้าน พอแต่คลอด
ขึ้นมาอยู่บ้าน
ลูกสาวคนโตแล้วได้เดือนเดียว ลาวก็พามาขายของอยู่นี่ แม่น ลาวมัก เพราะว่าน้าลาวขายของอยู่นี่ มานำน้าลาว
มาขายข้าวโพด ขายไปขายมาก็เช่าบ้านเช่าห้องอยู่
ทีแรกเพิ่นมาขายคอหมูย่าง บ่ได้ขายข้าวโพดเด้พี่น้อง มา
ขายคอหมูย่างอยู่อาทิตย์หนึ่งมั้ง ก็เลยเปลี่ยนมาขายข้าวโพดย่าง
หลังจากมื้อนั้น
หลังจากมื้อนั้นขายข้าวโพดยิงยาวเลยพี่น้อง
10 กว่าปีนะ
ก็เคยเปลี่ยนคือกัน เคยเปลี่ยนช่วงที่ข้าวโพดบ่มีก็เปลี่ยนไปขายทุเรียนเนาะ ปอกทุเรียนจนเลียดซ่าด
เว้าคันโดนหาว
หนามปัก ปอกทุเรียนขายได้บ่โดนก็ไปขายหมักแตงโม ขายหมักแตงโมได้บ่โดน
ข้าวโพดมันอืดจังซี่ล่ะค่ะ ข้าวโพดมันอืด
ไปที่ไปขายอย่างอื่นก็ย้อนว่าข้าวโพดมันอืด
ขายฮอดนกกระทาหมุน
แม่น ไปขายนกกระทาหมุน
เคียงน้องชายอีก
แม่น
ผู้หนึ่งเฮ็ดเคียง เฮ็ดเคียงให้ น้องมันเฮ็ดให้
พอได้บ่ดีก็เซา
ก็เซา
ก็มาขายข้าวโพดคือเก่า เพราะว่าข้าวโพดนี่คือว่ายืนพื้นอยู่แล้ว ที่ไปนี่คือว่าข้าวโพดมันขาดตลาดก็เลยไป พอข้าวโพดมีหลายเฮากลับมาขาย ขาย ขายไปขายมาจน
เว้าจบบ่เนาะ วันนี้ เว้าเรื่องหาวข่อย
จนแบบว่าจะหลับติเฒ่า ไปนอนซะคั่นน่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่